โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้ เดี๋ยว <laughs> เสียงทำไมเบาจังวันนี้จะมาเล่นทีมอะไรนะ แอตมาดริดบอก หรือแบบทีมอะไรดี ยูเวนตุสทุยไม่ใช่ แอตมาดริดเจอเอ้ยบาร์เซโลนาดีกว่าครับเสื้อมันขายชิบหายเลย อ่ะบาร์ซ่าใช้เสื้อเหลืองแล้วกันมาแข่งที่คัมนูนะครับผม มาเควสด้วย ไม่ค่อยรู้จัก นะ เอาจริงๆไม่ค่อยรู้จักใครเลย กาบี้กาบี้ไม่เอาลงอยู่แล้วกาบี้ขี้กาก นะครับผม ส่วนกัปตันเนี่ย กัปตันต้องเป็นไอดอลของผมโอ้ตอเลสจริงด้วยโอ้โหเป็นกัปตันตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ดปีอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวหน้าตัวเดียวไหวอ่ะ ไม่ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วก็กดเริ่มไปแล้ว มันมีสวีเปอร์ซึ่งคือลาเฟลมาเควสครับ นี่โอ้ยเนี่ย เฮ้ยมาเควสมันเล่นกลางรับว่ะเฮ้ยเหยินชิบหายแล้ว เฮ้ยโอ้โหเหยินเหยินเหยินอย่าเหยินเหยิน เบียดธรรมดามันก็ฟาวแล้วเหยินเอ้ย เดโก้เดโก้บอกอ๋อจานมันล้มอาจารย์ โอ้นอ รับ เฟอร์นันโดตอเรส โค้ ดูความเร็วพี่แกไว้ ความเร็วจัดจ้านที่ไปล็อกหลบมา โอ้ น่าจะเข้าไปอีกเนาะ <coughs> เท้าขวานี่ว่ะ กิลลี่ โอ้โห ตอแหลตอแหลตอแหลไปไม่ได้ตอแหล เอ้ยเฮ้ยมาเควสอะไรมาเควสอาอาจารย์ เยี่ยมอยากจะเคลียร์บอลเปิดเกมใหม่ มาอยู่ที่เฟร์นันโดตอเรส หาแนวยิงกัน หาแนวยิงก่อนหืมปัดได้ไงวะบาลเดส ปัง ปัดได้เว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย ยิงดิ โอ้โหไม่เข้า เข้าไหม ไม่เข้าเว้ย นึกว่าจะปีดเข้า บาลเดสเซฟอ่ะ ปีนี้เซฟสุดแล้วเหรอ เอโต เอโต เอโตมันก็เร็วนะ โอ้จาน ไปต่อเว้ย ตอเรส เอลนินโย เอลนินโย ช่างแม่ง ไล่ มึงเล่นหน้าตัวเดียวมึงต้องไล่ มึงเหนื่อยสุดละ แต่แรกมากับการเหนื่อยก็คือการเป็นกัปตันทีม มันคุ้มไหมวะ เฮ้ย บ้า โอเลกัว มาเควสวะเฮ้ย มาเควส มาเควสใส่พริ้ววะ มาเควสใส่พริ้ววะหือ หือ มา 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 ไม่กล้าตามกับกูละสิ หายมีเอาชกบอลอยู่นะ ไป แม็กซี่โรดิเกส แอน เฮ้ย ยิงไปไหนวะ น่าจะล็อกหลบ ไอ้ห่านลืม คุณผู้ชมครับผมลืมล็อก เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แบ็กซ้ายมันขึ้นมาทำไมครับ ชิบหายแล้ว แบ็กซ้ายลงไม่ทัน ไอ้ชิบหาย ดีนะมันสูง โอ้ เอลนินโย เอลนินโยทำไม่ได้ โอ้ย เอลนินโย เซฟจริง เซฟจริง บาลเดสปีนี้ เซฟจริงบอกเลย โอ้โห ยังเซฟได้อีกเหรอ โอ้ย มึงก็เซฟโพด ยิงจ่อๆยังเซฟได้นะ อือโอ้ เนาะ อือไอ้ห่านติดอีก โคตรอวย เซฟบอ เซฟบอ ชิบหายละ เป้าหมายมันอยู่ที่เอโต้ กูว่าแล้ว ไอ้ดำไขดอ ผิวจะตายเชี่ยเนี่ย เลี้ยงเป็นนู่นนู่นนู่น เฮ้ย กลางรับ กลางรับ อืม กูกระชากโอเลกัวไปแล้ว กูว่าแล้ว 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 อือหือ โหด โหดชิบหาย หือ เอลนินโย เอลนินโย โกดิโก หืม โหดจริงคนนี้ โอเลกัวเบียดเบียดแล้วมันยิงสูงเลยจังหวะนี้ดู <laughs> ตำเนี่ยตำนะครับคุณผู้ชมตำนี่ตำไม่สู้แน่นอนครับแต่ว่า ใช้ความเร็วครับเร็วกว่าโอเลกัวมากดู ยิงไป ยิงโด่งเลย ประตูมึงใครมึงบาวเดสปะ วิกตอร์บาวเดสครับ อืม ทิ้งหน้าทิ้งตอเรสไว้หน้าตัวเดียวคิดถูกแล้ว เขาก็ทิ้งเอโต้ไว้หน้าตัวเดียวเหมือนกัน แต่จะมีตัวเฮ้ยมันเล่นสี่สามสามไม่ใช่ดิ มันไม่ได้ทิ้งไว้มันมีเพื่อนอยู่อันนี้แม่งทิ้งไว้หน้าตัวเดียวเลยมึงรับเลย ขอบคุณครับ ไป ชิบหายแล้ว โอ้ยแม่งตำมาเว้ยไม่สู้ เอโต้จะเป็นหน้าเป้า อย่ายิงเป็นพอ เดโก้ ชบีชบีแม่งพลิกว่ะ กูว่าแล้ว ตัดบอลไปได้ โอ้กระชากอีกแล้ว โอ้ โอ้ยตอเลส มาวันมาวัน เฮ้ยว่าจะยิงแม่งกูอยู่ ดับฝันกูอีกแล้วมึงเนี่ย มาครึ่งแรกครับ หนึ่งศูนย์ครับจากเฟอร์นันโดโคเซ่ตอเรซันหรือว่าฉายาเจ้าหญิงแนวหล่อเอนิโยครับผม <laughs> จำได้เฉย <laughs> จำได้เฉยนี่นี่ไม่ได้โพยมานะไม่ได้โพยมา จะ ไล่ไล่มึงอะไล่ กูให้มึงเป็นกัปตันแล้วมึงต้องไล่ <laughs> ให้มึงเล่นหน้าเป้ามึงต้องไล่ อืม เฮ้ยเอโต้มาโขกได้ไงวะ ชิบหายแล้ว ขนาดกูแพ็คหลังไว้นะ ถอยหลังขาดตำแหน่ง หน้าเป้าคนเดียว โอ้โห โขกหนีไปไกลๆก่อนเลย ปุ๊บมาบิบากาซ่าบากาซ่า ตอส อ้าว เสร็จ เสร็จดีครับจังหวะนี้โอ้โหกูว่าแล้ว เฟร์นันโด ตอเรส โก ริโกริเกริโกทุย นะครับผมกัปตันทีมด้วย เอลนินโยของเราไม่ทำไม่ทำให้เราผิดหวังครับดูครับมันส่งมาใส่พานให้เลยดูล็อกหลบจังหวะหนึ่งแล้วตีซ้ายเข้าไปดูครับ <laughs> ส่งมาใส่พานให้เลย นี่ครับมาเควส ส่งสายพานให้ตอเรส จบครับจบเลย สองศูนย์เลย ไปยังมีโอกาสเว้ย ลูกเมื่อกี้เอโต้ก็เกือบเสียแล้วนะ เราไม่เน้นคอร์ด้วยเราเน้น เราจะทำชิ่งอะไรไป รูลักซิน ไล่ไล่ไล่ตอสไล่ ไล่ไล่ไล่ ไล่ไล่ ไล่ ไล่ ไล่ให้สุดไล่ให้สุด เยี่ยม โอ้ยเบียดไม่สู้เลยกลัวเลยวะ คาบอมขึ้นไปก่อน โอ้จาน อืมเหยินแม่งแน่นเลย เฮ้ยเบียดจิ้มได้เว้ย ฮัลโหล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 ความโหล ใช้ความเร็วอย่างเดียวตัวนี้ ไปมา มามามา ยิงแม่งเลย ขนาดหลังมันตั้งเยอะมันยังเจาะได้อะ ใช้ความเร็ว เร็วมีประโยชน์ เร็วโคตร แต่เร็วไม่สู้นั้น มาติน พิวด้วย นะครับ เกมจะเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพสกอร์ <laughs> เอาเก็บได้ส่งให้ตอสตอสพลิกตอสพลิก พลิกไงต่อพลิกก็เผ็ดดีครับพลิกก็เผ็ดดีจ้อ ไม่แฮตทริกเว้ยจังแม่งมาเอาใหม่เอาใหม่ ล็อกหลบไม่ได้หรือว่าล็อกหลบได้วะอันนี้ก็ไม่ทราบ ไปดีจังหวะนี้เปิดช่องให้กูอย่างนี้ โอ้ยชิบหายแล้ว ตัวตัดเกมแล้วสวนกลับ ชิบหายแล้ว ทันด้วยเว้ย โอ้แป๊บเดียวถึงตอสเลย โอ้แม่งประกบประกบตอสไว้เลยเนี่ย นี่ ปูโยแม่งประกบตอสติดเลยตอสแล้วก็ประกบปูโยติดเหมือนกัน มาเควสแม่งตัวตัดเกมของแท้ เอโต้เอโต้ทำอะไรได้นอกจากเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วก็เสียบอล ตอนนี้ทำอะไรได้ใช้ความใช้ความใช้ speed ความเร็วของตัวเองที่มี อะไรจานใบบอก <coughs> ช่างแม่งเถอะยิงไม่เข้าหรอกเฮ้ยเมสซี่เว้ยโอ้แม่งส่งเมสซี่ลงมาเว้ย เหยิน เมสซี่ยิง เฮ้ยจานโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวพระเสาพระคาน พระเสาพระคานยิงก็แล้วซ้ำก็แล้ว โมงยังไม่เข้าบอก ตอนขึ้นเลยดิ มา ช่วงเวลาแห่งการ speed ช่วงเวลาแห่งการ speed speed แม่งมาถึงนี่เลยคุณดู เห็นไหม ปั๊บอืมทำชื่อไว้ก่อน ประกบตอสงมงำงำแงมเลย ประกบตอสงอมแงมเลย ตอสบอกตอสขอแฮตทริกหน่อย โอ้โหยังไม่เข้าอีก ยังไม่เข้าอีก โอเคเจอกันเมื่อชาติต้องการครับบ๊ายบาย